ภารกิจของคลังจังหวัด ในฐานะนักบริหารเศรษฐกิจการคลังจังหวัด Chief Financial Officer CFO เพื่อสนับสนุนการบริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัดแบบบูรณาการโดยมีบทบาทหน้าที่สำคัญ ในการสนับสนุนข้อมูลรวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำด้านการคลังการบริหารงบประมาณและด้านเศรษฐกิจ เพื่อประกอบการกำหนดนโยบายของจังหวัด และสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด ตลอดจนการวัดผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินนโยบายและความมั่นคงของจังหวัด ทำให้สำนักงานคลังจังหวัดมีการจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัด และการจัดทำประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดเพื่อเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทราบข้อมูลด้านเศรษฐกิจ และภาพรวมทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจการคลังของจังหวัดรวมทั้งได้มีการเผยแพร่ข้อมูลให้แก่ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชน ผู้สนใจเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป สำหรับความรู้พื้นฐานในการจัดทำประมาณการเศรษฐกิจจังหวัด โดยวิธี Management Chart ซึ่งเป็นการประมาณการด้านเศรษฐกิจ โดยหมายถึงการวิเคราะห์การให้ความเห็นการพยากรณ์ หรือการคาดหมายล่วงหน้าซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง และต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจำเป็นจะต้องทำการปรับปรุงการประมาณการ เพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้น การประมาณการเศรษฐกิจ เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการติดตามภาวะเศรษฐกิจของจังหวัด โดยใช้ข้อมูลเศรษฐกิจ ในอดีตที่ผ่านมารายเดือนเป็นอย่างน้อยย้อนหลังประมาณ 3-6 เดือน เพื่อจัดทำแบบจำลอง โมเดล การติดตาม รวมทั้งใช้ความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องในสาขาเศรษฐกิจต่างๆ มาประกอบเพื่อกำหนดการคาดคะเนทิศทางและขนาดของตัวเลขทางเศรษฐกิจ ในอนาคตไว้ล่วงหน้า อันจะนำไปสู่การจัดทำนโยบายเศรษฐกิจของจังหวัดที่ถูกต้องในอนาคต สำหรับข้อมูลที่ใช้ในการจัดทำแบบจำลองเศรษฐกิจจังหวัดโดยวิธี Management Chart 1. ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดจากตารางเครื่องชี้ภาวะเศรษฐกิจของจังหวัด Economic Leading Indicator 2. ข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด Gross Provincial Product GPP ข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดแบ่งเป็น 1. ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดในภาคอุปทาน GPP Supply แบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ คือภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการ 2. ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดในภาคอุปสงค์ GPP Demand แบ่งเป็น 3 ส่วนเช่นกันได้แก่ การบริโภคภาคเอกชน การลงทุนภาคเอกชน และการใช้จ่ายของรัฐบาล 3. ข้อมูลภาวะการทำงานของประชากร โดยได้ข้อมูลมาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ นำเสนอข้อมูลเป็นรายไตรมาส 4. ข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคระดับจังหวัดจากกระทรวงพาณิชย์ นำเสนอข้อมูลเป็นรายเดือน การจัดทำรายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัด 1. นำข้อมูลจากตารางสรุป Summary Table ที่มีการทดสอบค่าตามตารางการวิเคราะห์ ค่าความอ่อนไหวของตัวแปรสมมติฐาน Sensitivity Analysis Table นำมาจัดทำรายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัด 2. จัดทำรายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดนำเสนอเป็นระยะทุก 3 เดือน และเผยแพร่ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในจังหวัดที่มีความสนใจ 3. รูปแบบของรายงานจะต้องมีการสรุปผลการประมาณเศรษฐกิจในหน้าแรก 4. ต้องมีตารางสรุปสมมติฐาน และผลการประมาณเศรษฐกิจจังหวัด โดยมีการกำหนดนิยามของดัชนีเศรษฐกิจแต่ละด้านว่าประกอบด้วยเครื่องชี้เศรษฐกิจอะไรบ้าง 5. มีการกำหนดนิยามของดัชนีเศรษฐกิจแต่ละด้านว่าประกอบด้วยเครื่องชี้เศรษฐกิจตัวไหนบ้าง และมีการคำนวณน้ำหนักโดยวิธีอะไร อย่างไร สำหรับรายงานสามารถติดตามได้ที่กลุ่มงานนโยบาย และเศรษฐกิจจังหวัดสำนักงานคลังจังหวัดสุโขทัย หรือดาวน์โหลดรายงานฉบับเต็มได้ที่ www.cgd.go.th/sti ขอบคุณครับ